สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเล่าข่าว 5 นาทีนะครับ วันนี้นะครับมาตอนเย็นหน่อยเนาะ เพราะว่าผมรอข่าวทั้งหมดออกนะครับแล้วจะมาสรุปให้ทีเดียวนะครับก็วันนี้ Zipmex ชี้แจงนะครับความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของบริษัท ก็เท่าที่อ่านนะครับเขาก็มากล่าวขอโทษนะครับแล้วก็ขออภัยนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะพยายามแก้ไขให้อย่างดีที่สุดสำหรับทุกคนที่เกิดความเสียหาย ก็เขาขอเวลาประมาณ 2 สัปดาห์เนาะก็จะทยอยเปิดนะครับก็คนที่ฝากไว้ใน C Wallet เนี่ยถอนเงินไม่ได้ถูกไหมก็จะมีเหรียญที่เขาจะทยอยเปิดนะครับภายใน 2 สัปดาห์นี้นะครับจะได้แก่ ADA นะครับ SOL XRP BTC แล้วก็ ETH ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่มี 5 เหรียญนี้ใน C Wallet ด้วยนะครับก็หลังจากถอนออกมาแล้วก็เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะครับว่าจะใช้ Zipmex ต่อไปไหม นะครับหรือว่าจะลองไปใช้ที่อื่นต่อมาครับผู้ก่อตั้ง Ethereum เชื่อความพยายามสร้าง Metaverse ของ Facebook สุดท้ายจะล้มเหลวคือผมต้องบอกว่า Metaverse เนี่ยนะครับเป็นความหวังใหม่นะครับของคนที่เขาเชื่อมั่นในบล็อกเชนแล้วก็เป็นแบบเทคโนโลยีใหม่ที่ทุกคนเขาคาดหวังกันเนาะคือต้องบอกก่อนว่า Metaverse เนี่ยนะครับมันไม่ใช่อะไรที่สร้างได้ง่ายๆคือถ้าเกิดทำสำเร็จเนี่ยทุกคนลองคิดดูนะเหมือนคุณวาร์ปเข้าไปอีกโลกหนึ่งนะครับทั้งที่คุณอยู่บ้านข้างในนั้นน่ะคุณสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเปิดเป็นร้านขายแว่นนะครับร้านขายคอมพิวเตอร์ ใครทำธุรกิจอะไรก็จะกระโดดเข้ามาในนั้นนะครับคนที่ทำสำเร็จคนแรกนะครับผมมั่นใจเลยว่าคนนั้นต้องเป็นผู้กอบโกยกำไรมหาศาลนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับพูดมันง่ายนะครับแต่ทำมันยากตอนนี้นะครับเหรียญที่ทำพวกนี้ก็มีอยู่หลายเหรียญนะครับพวก Metaverse นะครับก็ต้องไปแข่งกับ Facebook นะครับแล้ว Ethereum ก็ออกมาแย้งว่า Facebook ก็ทำ Metaverse ไม่สำเร็จหรอกนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่เชื่อนะครับผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อนะว่าอนาคตจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับจะลงทุนอะไรเกี่ยวกับเหรียญ Metaverse อะไรก็ลองดูนะครับข่าวต่อมานะครับอิสราเอลประกาศแบนการใช้เงินสดเพื่อกระตุ้นการชำระเงินดิจิทัลนะครับในประเทศก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆที่คิดว่าเขาจะมาใช้บิตคอยน์ไม่ใช่นะครับคือเขาจะทำเงินคริปโตของเขาเองนะครับต้องเรียกว่าสกุลเงินชีเคลดิจิทัลนะครับเป็นของเขาเองเนาะซึ่งอาจจะเป็นการผ่านตัวกลางซึ่งเป็น government นะครับเวลาคนเราเนี่ยนะครับมีเงินสดเนี่ยเราสามารถฟอกเงินได้เนาะเราทำอะไรผิดกฎหมายมาเราก็เก็บเงินมาเป็นเงินสดใช่ไหมครับเอาไว้ใส่ตู้เซฟไว้ใส่นู่นนี่นั่นอย่างนี้ได้เนาะหลบหนีภาษีอะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เขากระตุ้นให้คนทั้งประเทศเนี่ยนะครับใช้เป็นเงินคริปโตเนี่ยนะครับมันตรวจสอบได้เพราะว่าเขาให้ผ่านรัฐบาลหรือว่าธนาคารกลางของประเทศเขาก็ทุกคนก็จะหลีกเลี่ยงลำบากขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งที่เขาคิดนะครับว่าจะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับต่อมานะครับเป็นข่าวสำหรับแฟน NFT นะครับ Tiffany & Co นะครับเปิดตัว Collection NFT สำหรับผู้ถือ CryptoPunk CryptoPunk เนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าก็เป็น NFT ดังระดับหนึ่งนะครับคนก็รู้จักเยอะนะครับแล้วก็มีมูลค่าก็สำหรับใครนะครับที่คิดว่าอยากไปเก็บก็ไปเก็บได้เลยนะครับผมก็เห็นว่าเขาก็เริ่มเก็บกันแล้วนะครับเนี่ย ต่อมานะครับเป็นข่าวดีนะครับ จากคุณไม้นะครับ แห่งบูมเบิร์กนะครับเขากล่าวว่าหนึ่งในตลาดกระทิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังรอคอยบิตคอยอยู่นะครับ คือเขาเชื่อว่าประสิทธิภาพของบิตคอยเนี่ยนะครับ อาจจะสามารถ moon ไปได้มากกว่านี้นะครับ และเขาก็เห็นว่า แนวโน้มต่างๆเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เขาก็เลยมองว่าตลาดกระทิงครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ต่อมานะครับก็เป็นความเชื่อของกูรูต่างๆนะครับเขาก็เชื่อว่านะครับ Ethereum เนี่ยสามารถพลิกแซงบิตคอยได้ คือความจริงเนี่ยผมบอกตรงๆนะ ผมก็แอบคิดลึกๆนะครับ ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะ Ethereum อ่ะเขาแบบทำ layer 2อะไรเงี้ยแล้วทำอะไรขึ้นมาแล้วพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ผมก็แอบคิดว่า Ethereum อาจจะมีสิทธิ์ที่จะแซงบิตคอยได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะ แต่ก็ คงจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสกุลเดียวนะครับ ที่ ไม่มีตัวกลางนะครับ แต่เหรียญอื่นเนี่ย คือมีตัวกลางหมด และคนเรานะครับ เริ่มเบื่อแล้วนะครับ กับอะไรที่มีตัวกลางเนาะเขาก็เลยหันมาซื้อ Bitcoin กัน ก็ต้องดูว่า Ethereum จะทำยังไงนะครับ ต่อไปในอนาคตมีโปรเจกต์อะไรเข้ามาเพิ่มอีกไหมอะไรเงี้ย น่าจะ moon ไปมากกว่านี้อยู่แล้วนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ชี้ volume ซื้อขายบิตคอยน์บนเว็บเทรดนะครับ ลดลงกว่า 12.6%ก็มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว อันนี้ก็ข่าวนี้นะครับ ผมแทบไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เพราะแต่ก่อนนะครับ ตอนปี 2018 เนี่ย volume มันก็ลดลงนะครับ แต่อยู่ดีๆ มันจะขึ้นมันก็ขึ้นเลยนะ มันก็อาจจะตัดสินอะไรมากไม่ได้นะครับ ตอนปี 2018 ก็ขึ้นโดยที่ volume ไม่ได้เยอะมากเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ